ทุกคนดูนี่สิ ตอนนี้คือทัพไทยเนี่ยพลัดหลงมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะแล้วเราก็มาเจอกับ แบงค์แบงค์ คืออะไร ทุกคนถ้าไปอธิบายฟังนะเกมนี้เนี่ยมีลักษณะการเล่นที่คล้ายๆกับพิกกี้เลยเว้ยแต่ว่าเพียงแค่เราเนี่ยก็แค่หากุญแจ ซึ่งแต่ว่าจะมีสิ่งที่แตกต่างก็คือ เราจะต้องหนีเอาเรียบร้อยเพื่อนกูโดนไปแล้ว เราต้องหนีทอมเบนแองเจล่าแล้วก็ ใครอีกมากมายซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นด่านที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะถ้าไปไม่รู้ แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยไขกุญแจไปยังไปหรือเปล่าถ้าไปไม่รู้นะ เพราะว่าถ้าพายเนี่ยมาเกมหลังจากวิ รู้แล้วคุณสีม่วงไปเปิดตรงนั้นแน่เลย เพื่อนรอกันไปแล้วทุกคน มาถ้าไปจะเอาไปไขตรงนั้นก่อน ถ้าไปไม่รู้นะ มา แต่เราก็ต้องเดินเกมบ้างแหละ ถ้าไพมาหลังทุกคน เพื่อนเนี่ยมาก่อนถ้าไพอีก แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนมันไปไกลยัง แต่ว่าอันนี้คือรู้สึกว่าเกมนึงจะมีประมาณ10กว่านาที โอ้ทุกคนตอนนี้คือถ้าไพถึงคราวสวยถ้าไพแล้วก็คือแมวมันตามให้มาติดๆเลยเว้ย เวลาตามมาแล้วเนี่ยก็จะมีพื้นสะเทือนด้วยนะ โอ้โหเนี่ยมันมาแล้วทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ต้องใช้คีย์การ์ด แล้วก็อันนี้ก็กุญแจสีน้ำตาล ซึ่งทั้งสองคือไม่มี ฝั่งนี้ต้องมีสักที่นึงแหละ แต่เพียงแต่ว่าเพื่อนเราหาไม่เจอแค่นั้นเองเฮ้ยนี่ไงประแจ ประแจต้องใช้มากกว่า หนึ่งที่หรือเปล่า โอ้ไม่นะ มาแล้วทำไมแต่ว่าไฟไม่ตายง่ายหรอกครับพยาจุก ตอนนี้ถ้าไฟได้กุญแจสีเนื้อมานะรู้สึกว่าต้องเปิดตรงนั้นบนโอเคมา speedrun ไปเลยทุกคน อย่าปล่อยให้มันจับเราได้ก็พอ โอ้โห3 นาทีกว่าๆถ้าไฟจะรอดไหมอะเพื่อนแช่งให้ไฟตายมากกว่า นี่เปิดตรงนี้ จุกได้ไหมตรงนี้ อุ้ยจุกไม่ได้เดี๋ยว โอ้โหเกือบมันจุกไม่ได้นะเมื่อกี้ อันนี้เปิดกุญแจสีขาว รู้สึกว่าเจ้าบอทเนี่ย เอ้ยเจ้า ทอมนี่มันเป็นบอทอะมันไม่สามารถที่จะลงมาได้เนาะเป็นความโง่ของบอทของทุกคน ใช่เห็นส้มตรงนั้นไหมมันต้องเปิดตรงนั้นเว้ย2 นาทีกว่าๆโอ้ไม่ทันแน่เลย เอาต้องใช้คีย์การ์ดด้วย เดี๋ยวดิ แต่ละอย่างคืองงไปหมดแล้วเนี่ยว่าหาอะไรบ้าง โอ้ไม่อ๋อมีเพื่อนมาช่วยแล้วคนนึง หาคีย์การ์ดตกอยู่ตรงไหนอะไม่รู้1 นาทีกว่าๆคือเพื่อนมันตายไว้แล้วคือแบบของมันก็กระจัดกระจายตามทั่ว map ไปเลยอะคือแบบ เรามาหลังเราไม่รู้ว่าเพื่อนเขาวางของไว้ที่ไหนบ้าง อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ตาแรกก็จะไปเพิ่งมาเล่น ยังไงถ้าใครว่าเราลองกลับไปตรงนี้อีกสักรอบนึงดูไหม1 นาทีโอ้ยอู้ ห้องนี้มันใช้ประแจเปิดอะไรหรือเปล่า สรุปคือตามเมื่อกี้คือเราไม่ได้รอดเว้ย เพราะว่า เราหาของไม่เจอเลยต้องไปขอเลือกเป็นด่านที่ไปเคยเล่นไปก่อนแล้วกันนะด่านที่ไปเคยเล่นเนี่ยจะเป็นด่านเฮาส์แล้วก็ด่าน Radio Station ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ต่างเลือกเป็นแลบที่3เพราะว่าทำตัวอยากเล่นด่านใหม่ไง เอาจะไปพิมพ์อะไรเนี่ย โอเคด่านใหม่ ไม่ใช่ด่านใหม่ อันนี้เป็นปืน หาของก่อน สิ่งแรกที่จะเจอเป็นปืนไม่ได้หรอก อันนี้เป็นกุญแจสีดำ หาก่อนนะว่ากุญแจสีดำเปิดตรงไหน ซึ่งเอาเพื่อนน้องนี่เร็ว ปีนทำไมตรงนั้นอะ เรียบร้อยตายไปแล้วหนึ่งคน เอากุญแจสีดำเปิดตรงนั้นถ้าไปลืมดู อันนี้เป็น player ทุกคน เพราะนั่นคือ player แต่สามารถที่จะวางกับดักได้ โอ้ ได้กุญแจสีนี้มา อ๋อไปเปิดตรงนั้นเหรอตรงที่มันเฝ้า ทำไมจะหาทางข้ามไปได้เพื่อนอย่าเดินไปตรงนั้นไอ้นี่มันอย่ายิงมั่วดิมันเสียพลังงานรู้ไหม ทำไมมันไม่ยอมลงไปวะ ถ้าไปจะเอากุญแจไปไขได้ไงถ้ามันไม่ยอมลงมา หาจังหวะขึ้นไปได้ รู้สึกว่าเจ้าเบนเนี่ยมันจะมีพลังในการวิ่งเร็วนะชั่วขณะหนึ่งโอ้โหดูดิ อย่างไวเลย อันนี้เป็นกุญแจสีน้ำตาล เปิดตรงไหนนะ ตรงนี้ไหม ใช่ไหมเออใช่ ต่อไปเจอกุญแจสีเขียว โอเคมาคือเพื่อนหากุญแจกันอย่างจ้าละหวั่นเลยเว้ยซึ่งอย่างแน่นอนคือกุญแจทุกอย่างจะไปอยู่กำอยู่ที่กับมือไป อันนี้ใช้ค้อนในการเปิดค้อนนี่เอาไว้ทำลายไม้ ตรงไหนมีไม้บ้างตรงนั้นไงที่มีไม้ มันจะลงมาได้ไหมเฮ้ยมีคนติดกับดักชิบหายยังไงขอให้ปลอดภัยเพื่อนเรียบร้อยตายไปแล้วหนึ่ง EA ตรงนี้กุญแจสีม่วง ในโปรดอย่าดักเลยนะเจ้าเบนเอ้ย ไม่ได้ดักอยู่บนหัวไพ่แหละ เข้าไปในห้องกันแล้วอะ อันนี้เจอประเจอุ้ยเสียงมันแบบอยู่ใกล้มากเดี๋ยวประเจนเราไปต้อง ยังไม่รู้นะว่าต้องเปิดตรงไหนเราต้องตรวจดูรายละเอียดถี่ถ้วนก่อน อ๋อกุญแจสีแดงเขาใช้เปิดตรงนี้ กุญแจสีแดงอ่ะเปิดตรงนู้นโอ้มันลงมาแล้วเพื่อนจุ๊บไปให้หน่อยนะ ไม่ใช่เดินตามกูมา อันนี้เป็นกุญแจสีขาว โอ้มันลงมาแล้ว เดี๋ยวกุญแจสีขาว ดูก่อนว่ามันต้องเปิดตรงไหน เฮ้ยกุญแจสีขาวไม่ได้เปิดตรงนี้นะ ถ้าไปเดินนอนดูรอบๆแล้วกุญแจสีขาวไม่รู้เลยว่าต้องเปิดตรงไหน เปิดตรงนู้นหรือเปล่าวะ โอ้โหมันลงมาแล้วว่ะแล้ววิ่งไวด้วยนะ ถ้าพยาจุก สักครั้ง มาวิ่งตามหลังมันนี่แหละ นี่ไงเปิดตรงนี้จริงด้วย ตามที่คำนวณไว้เลย ประแจอยู่ตรงใต้ดินเฮ้ย ประแจต้องเปิดตรงไอ้ประแจมันจะอยู่ตรงใต้ดิน ซึ่งหนีไฟเนี่ยจะต้องกลับไปเอาอีกทีนึง อาจจะแค่เอาไปเอาประแจแล้วก็จากนั้นก็ผ่านเลยก็ว่าก็มั้ง เดี๋ยวนะ ดูกับ ต้องดูกับดักไว้ทุกคน บางทีเจ้าเบนนี่แม่งฉลาดมันมากับดักไว้ตรงที่แคบ ไม่เดินตามไปมาเนี่ยไหมเนี่ยอ๋อประแจหายไปแล้ว เฮ้ย ประแจเดี๋ยวนะอยู่ที่ใครเนี่ย ประแจอ่ะเพื่อนมันหยิบไปแล้วเว้ยเพราะตรงนั้นเป็นค้อนแทนมันอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวนะเพื่อนหยิบไปเพื่อนอาจจะต้องเอาไปวางสักแห่งแน่ๆเลย เพื่อนมันรู้ปะเนี่ย อ๋อ นี่นะน่าเบื่ออย่างนึงก็คือเพื่อนมันจะชอบหยิบของออกไปอ่ะ เรียบร้อยมันตายละ หาดูก่อนว่าประแจมันวางอยู่ตรงไหน ประแจอยู่ตรงนี้ไหม
บางทีมันก็น่าเบื่อนะแบบกุญแจมันไปตกอยู่ในมือของคนโง่อะ เหลือแค่ประแจเนี่ยประแจมันอยู่ใกล้ๆกับไอ้ศพคนนั้นเลยที่มันตาย แมวน้ำอะเฮ้ย ประแจอยู่ไหนตอนนี้ ให้ตายเถอะ เอ้าไม่โดนยิงไปก็ไม่ประโยชน์อุ้ยเกือบกับโดนกับดัก เจอกับดักทีนึงไม่เกือบขาแพงแน่เลย กูหมอบได้ มันเอาไว้ไหนอะประแจ อ๋อนี่มานี่มานี่มาตามมา
ขอให้มันตายขอให้มันตาย เราสลอกร้อยมันตายทุกคน ซึ่งมันกดชิปไปนู่นแล้ว เพื่อนมานี่มานี่ไปขึ้นไปมา นำเพื่อนไปนำเพื่อนไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ตรงนี้ อ่ะนี่ไงได้แล้วกุญแจสีขาวสีเนื้อ กูไปแล้วจ้า โอเคไปผ่านละโอ้ย หัวใจแทบวายตอนหากุญแจ หาประแจไม่ใช่หากุญแจ